สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระราชประวัติของพระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าพรรณราย ผู้เป็นหนึ่งในสามพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 4 ค่ะ พระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าพรรณราย ทรงประสูติเมื่อวันพุธเดือน 6 แรม 1 ค่ำปีจอ ตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2381 ทรงมีพระนามเมื่อแรกประสูติว่าหม่อมเจ้าแฉ่ ทรงเป็นพระธิดาพระองค์ที่ 6 ในสมเด็จพระบรมราชมาตามหายิกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ ต้นราชสกุลสิริวงศ์ ผู้ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระองค์เจ้าพรรณราย ทรงมีพระภาดา พระภคินีร่วมพระบิดาเดียวกัน